สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆบาสนะคะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวบาสจะชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเล่น tattoo กันค่ะ ด้วยเนื่องจากวันหยุดยาวนะคะ เราไม่ได้ไปไหนกันนะคะ เราก็หาอะไรสนุกสนุกตามใจเราทำกันค่ะ ก็วิธีการเล่นไม่ยากเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบสัก แต่ก็อยากมีแฟชั่นสนุกสนุกเล็กๆน้อยๆนะคะ โดยการทำให้ผิวของเราเปียกนะคะ ชื้นๆนิดนึงค่ะ แล้วก็นำสติกเกอร์ tattoo นะคะ ติดลงไปค่ะ แล้วก็รอแห้งสักพักแล้วก็ลอกออกค่ะ ตัว tattoo อะค่ะ สามารถจะอยู่กับเราได้ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ถ้าโดนน้ำค่ะ ก็อยู่ได้ไม่นานค่ะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่ลอกออกง่าย แล้วก็ถูกน้ำก็ลอกออกนะคะ ก็เหมาะสำหรับช่วงเทศกาลที่มีวันหยุดยาวๆค่ะ ที่ใครๆอยากจะเล่นอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ tattoo ค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่งเลยค่ะ tattoo ลายที่เพื่อนๆชอบแล้วก็อยากจะมาติดนะคะ ต่อไปก็เป็นทิชชู่ค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็กรรไกรค่ะ ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือนำตัว tattoo นะคะตัดแล้วก็เลือกลายค่ะ เป็นลายที่เราอยากจะมาเล่นนะคะ หรือว่าเป็นลายที่เราจะเลือกเป็นของเล่นค่ะ แล้วก็ปะลงส่วนที่เราอยากจะทำนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นำทิชชู่นะคะ ให้เปียกๆนะคะ เช็ดลงไปค่ะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ แซะแซะแอบแซะดูนิดๆค่ะ ว่าติดแล้วยังนะคะ ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ เมื่อติดเรียบร้อยนะคะ เราก็ลอกออกนะคะ จะเป็นลายที่เราชอบเลยค่ะ ข้อแนะนำนิดนึงต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแทททูจะขาดลายจะไม่สวย เราต้องใจเย็นๆนิดนึงค่ะ แล้วก็จะได้ลายออกมาที่สวยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ เมื่อลอกออกนะคะ ก็จะติดได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำอีกลายให้ดูค่ะ ค่ะ พอดีอันสติกเกอร์อันนี้ค่ะ tattoo อันนี้มันค่อนข้างจะติดยากแล้วก็ละเอียดสักนิดนึงนะคะ ก็เลยแปะทิชชู่ชื้นเนี่ยด้านบนนะคะ เยอะนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะลอกให้ดูนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะบาสจะค่อยๆลอกออกให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะ อันนี้มันจะหนานิดนึงยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ แทททูน่ารักมากเลย เห็นไหมคะ เป็นลายเฮนน่านะคะของสตรีชาวอินเดียค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องสักจริงแล้วนะคะ เราก็แค่เล่นแทททูเวลาที่เราว่างๆหรือว่าอยากจะทำอะไรให้ชีวิตเราสนุกสนุกอะค่ะ แล้วก็ สองสามวันก็ลอกออกแล้วนะคะ ไม่ต้องสักให้เสียเวลาแล้วก็เจ็บตัวด้วยเลยนะคะ เพราะว่าการสักแบบนี้มันจะมีปัญหาในอนาคตได้ดังนั้น แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะคะ มาเล่นแทททูกันค่ะ ไม่ต้องสักนะคะ อีกหน่อยเราทำงานเราอาจจะต้องห้ามสักอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะสนุกไปกับบาสด้วยนะคะ กับการเล่นแทททูขอบคุณค่ะ